ว่าผิดสังเกตเพื่อนจ๋าเธอภูมิใจมากเลยเหรอได้เงินเดือน
ได้เงินเดือนภูมิใจค่ะได้600,000ค่ะ
ใช่ไหมสามีเรายิ้มเลยบอกว่าได้เงินเดือนแล้วเงินเดือน <laughs> สามีฉัน อีกหลายปีเลยเพื่อนจ๋าเหมือนสามีเธอนี่แหละโอ้ เราขวนหัวว่าเฮ้ย
ที่ไปเล่าขวัญคนอื่นจะโดนเขาตบไงพวกเราอ่ะ
ใช่ไหม <laughs> เราขวนผัว อะไร สวัสดีค่ะหนูแจ้ง <laughs> สาวสวยไปร้องเพลงไหน
ไม่ได้ไปมาขายของ
งามขนาด เหรอได้เจอกันบนเวทีเดียวน้ำส
อันนี้อัดคลิปหรือไลฟ์เห
คลิปบ่ไล่ค่ะ
รอ อ๋อโอเคคิดถึงนะคะ
คลิป คิดถึงเช่นกันจ้า
ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
วันนี้มาเที่ยวหรือมา
เจ้ามาแอวมาขายครัวตุย
โอเค
แล้วพี่แจงเปิดร้านก่อนค่ะ
เปิดค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
อะไรคะวันนี้แม่ขายของเหรอคะ
ขายค่ะหนัวขายให้ล้มก่อน แอวขายให้ล้มก่อนเจ้า
รายการ
อ่ะน้องแจงจ๋า อยู่เดี๋ยวอาชีพใหม่เพิ่มมาแหมอาชีพหนึ่ง YouTube กับกิฟวริน เออ แต่ก่อนไปเจอกันบ่อยขายของแม่ฟ้าหลวง กับหนูแจง
กับมันม่วง
ได้ไปเอลเหมือนนะสักวันไปเอลอยู่
ไปนะไป ไอดอช่วงนี้เด็กติดอยู่
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ถ้าเวลานางสบายใจนางชอบไปแอล สแกนไหนอะเจ้านี่แหละ นางชอบไปแอลในมหาลัย หันมาละเลี้ยวขนาด
เน็ตนี่แรง
ได้การเหรอ
เน็ตแรง
ป้าเก๋ามาขายตัว
ของป้า
เอาตังค์ถึงให้แล้วนะ
ได้แล้วป้า
พี่หอมเดี๋ยวเจอกันไปเตรียมตัวตั้งแล้ว
ป้าเก็บเรียบร้อย
ค่ะค่ะคนสวย คนเก่ง เท่าไรอะแม่ เจ้า
น้องแจ๊ขาย
เดี๋ยวนี่มันใครแอลไปไหนแต่ก่อนนี่แอลปะแจงบันตลอดอะการงานนะเดี๋ยวอยู่กับบ้านไปสองบ้านนะบ้านลูกกับบ้านตรวจโอนแล้วเด้อเจ้า อ๋อหิ้วไปประลุนประจุนเห็นละ เดินแอลน่ะเนี่ย <laughs> เจ้าหิ้วความอร่อยประลุนประจุน สวัสดีเจ้าเดินแอลอ่ะ เดินแอลเดินแอล หาซื้อของ บรรยากาศถนนคนเดินค่ะ จองโต๊ะไว้เจ้าเอาเนอร์ว่ะ <laughs> ถ้ามาคำเดี๋ยวมีโต๊ะว่ะเอ๊ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ เอาซอกของยาอันนี้ไว้ก่อน ลูกมาค่ำหมดละ
มาก่อนประจองไว้ก่อนเนาะ
<laughs> นั่นน่าแต้หนา
ห้องมามาขบวนไม่กินนาง
นั่นน่ะลูกมา เดี๋ยวจองตรงไหนดีเอ่ย ใกล้ๆ นี่เนาะ
ขนาดนี้เอาที่โฮมๆ นี่
ห่มๆ ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้ลูกหลานเหลนจะมา
จองที่โฮมๆ
เจ้า มาง่ายก็เป๋นอย่างนั่งก่อน ย่ามันจะนั่งก่อน <laughs> นั่งกิ๋นก่อนวะ นี่บรรยากาศถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีคนนะคะ